วิธีการลงทะเบียน Thailand Pass เข้าไทยแบบไม่กักตัว อัปเดตเดือนพฤษภาคม 65นี่คือเว็บไซต์ของ Thailand Pass นะครับ tp.consular.go.th หรือว่าเดี๋ยวดูลิงก์ที่ใต้วิดีโอหรือดูจากหน้าจอ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเลือกก่อนว่าจะเข้าทางอากาศหรือเข้าทางบกนะครับซึ่งวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเข้าทางอากาศ แต่ว่าเข้าทางบกก็คงจะคล้ายๆกันแหละ พอเรากดเข้ามาปุ๊บก็คือประกาศอะไรนี่เราก็อ่านดูเสร็จแล้วก็ปิดไป แล้วก็จะมีแยกว่าคนไทยกับชาวต่างชาติใช่ไหมครับ คนไทย Thai National ต่างชาติก็ non Thai ทีนี้เราสามารถเช็คผล อ๋ออันนี้คือเขามีเพิ่มเติม เฉพาะเดือนพฤษภาเนี่ยนะ รายงานผลตรวจ ATK เหรอ Self ATK Result Report แสดงว่าเราจะต้องรายงานผลด้วยหรือ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไว้ทีหลัง แล้วเราสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ ก็คือพอเราได้กรอกข้อมูลแล้วเนี่ย เราก็จะได้รหัส 6 หลักมานะครับ เราก็เอามาเข้าในเนี้ย เสร็จแล้วก็ใส่รหัส 6 หลักหมายเลขพาสปอร์ตแล้วก็อีเมล ก็จะเช็คได้ว่าโอเค ได้รับอนุมัติแล้วหรือยัง หรือถ้าเกิดไม่เช็คก็คือจะมี คือพอเราได้ QR code แล้วเนี่ยมันจะมี QR code ส่งไปที่อีเมลของเราอยู่แล้ว แล้วก็ช่องทางการติดต่อ Thailand Pass ก็คือข้างล่างนะครับ ปุ่ม Contact Us ตรงนี้ วันนี้ตัวอย่างก็จะเป็นของ Thai National นะครับ คนไทย ซึ่งของชาวต่างชาติเนี่ย จะคิดว่าน่าจะเหมือนกันนั่นแหละ แต่แค่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีการต้องอัปโหลดประกันในช่วงสุดท้ายเท่านั้นเอง แต่ที่เหลือข้อมูลอะไรเหมือนกันกับของคนไทยหมดเลย ฉะนั้นดูเป็นตัวอย่างได้ ต่างกันแค่ช่วงสุดท้ายนิดเดียว พอเราเลือกคนไทยปุ๊บเลือกภาษาไทย เสร็จแล้วก็ตรงนี้คือเลือกรูปแบบการเดินทางเข้าประเทศไทย ตอนนี้จะเหลือแค่ว่า แบบ no quarantine ไม่กักตัว แล้วก็แบบกักตัว quarantine ซึ่งแทบจะทุกคนเนี่ยก็จะเป็นแบบไม่กักตัวอยู่แล้ว สำหรับการไม่กักตัวเนี่ยมันก็จะได้ทั้งคนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ มีหลักฐานแค่ใบรับรองฉีดวัคซีนอย่างเดียว ส่วนคนไม่ได้ฉีดวัคซีนก็สามารถไม่กักตัวได้เช่นเดียวกัน ตามข้อนี้เลย หากไม่ได้รับวัคซีน หรือฉีดไปแล้วแต่ว่ายังไม่ครบ ก็จะต้องมีผลตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR ที่ออกภายใน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทาง ซึ่งจะต้องแนบมากับ Thailand Pass ก็เขาให้ตรวจไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกใช่ไหมฉะนั้นต้องไปตรวจก่อน ตรวจแล้วรู้ผลเป็นลบด้วยนะ แล้วก็ค่อยมาแนบใน Thailand Pass แสดงว่าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนแต่ว่าไม่อยากกักตัวเนี่ย ก็จะต้องมาขอ Thailand Pass เอาตอนนี้แหละ ไปตรวจก่อนแล้วก็ค่อยมาขอนี่แหละ ครับ เอกสารที่ต้องเตรียมเนี่ยก็จะเหลือแค่ตรงนี้นะครับ พาสปอร์ต ใบรับรองฉีดวัคซีนวงเล็บสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว ส่วนคนไม่ฉีดวัคซีนก็คือใบตรวจหาเชื้อโควิด -19 ภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทาง แล้วก็มาส่งใน Thailand Pass แล้วก็ชาวต่างชาติหรือพาสปอร์ตต่างชาติ ก็จะต้องมีประกันวงเงินไม่น้อยกว่า 10,000 US ดอลลาร์ ก็จะเพิ่มมาจากของคนไทยแค่อย่างเดียว เสร็จแล้วก็กดเลือกไป แล้วหน้าถัดมาคือ เงื่อนไขการเดินทางเข้าไทยก็เราก็อ่านดูสักนิดนึงก่อน พออ่านหมดแล้วเราก็ติ๊กว่ายอมรับเสร็จแล้วก็กดยืนยันไปปุ่มสีน้ำเงินนี้ไปต่อ แล้วก็สำหรับหน้านี้การเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ย จะเป็นการให้กรอกข้อมูลตามตั๋วเครื่องบินนะครับ แล้วถ้าของคนไทยพาสปอร์ตไทยเนี่ยก็คือให้เลือกกลับภูมิลำเนา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชาวต่างชาติหรือพาสปอร์ตต่างชาติเนี่ยให้เลือกเป็นท่องเที่ยว มันจะต่างกันแค่ว่ากลับภูมิลำเนาเขาจะไม่ถามวันเดินทางกลับแต่ถ้าเกิดเป็นท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะถามวันเดินทางกลับด้วย ตรงนี้ก็จะให้กรอกคือประเทศต้นทางคือประเทศที่เราขึ้นเครื่องบินมานะครับตามตั๋วเครื่องบินเลยสนามบินแรกที่คาดว่าจะเดินทางถึงไทยซึ่งคิดว่าน่าจะต่อเครื่อง ได้แล้วนะเพื่อไปลงปลายทางจะเป็นจังหวัดไหนก็แล้วแต่มาต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิหรือดอนเมืองเพื่อไปจังหวัดอื่นก็ได้คิดว่าน่าจะนะครับ เพราะว่ามันถ้าเราไม่ได้กักตัวแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรของเดิมเนี่ยเขา ดูว่ามีคำเตือนอยู่ไหม ไม่มีคำเตือนใดๆนะครับแค่บอกว่าไม่สามารถเว้นว่างได้เฉยๆฉะนั้นสมมุติเราลองเลือกเป็นสุวรรณภูมิไป ไม่มีคำเตือนแล้วแสดงว่าสามารถต่อเครื่องได้อย่างเช่น บินจากต่างประเทศมาต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิไปลงเชียงใหม่ไปลงอุดรไปลงสงขลาไปลงภูเก็ตก็คือไม่ได้มีข้อแม้แบบมาก่อนแล้วเมื่อก่อนเคยห้ามไงห้ามต่อเครื่องในไทยเลยต่อเครื่องที่ไหนต้องกักตัวที่นั่นแต่ว่าไม่มีคำเตือนแล้วแสดงว่าสามารถต่อเครื่องไป จังหวัดอื่นๆได้แล้วนะครับ แล้วก็หมายเลขเที่ยวบินที่เดินทางถึงประเทศไทยก็ตามตั๋วเครื่องบินเที่ยวบินสุดท้ายที่บินเข้ามาที่สุวรรณภูมิคืออันไหนเที่ยวบินสุดท้ายแล้วก็วันที่เดินทางถึงคือวันที่เหยียบประเทศไทยนะครับไม่ใช่วันขึ้นเครื่องบินนะวันที่ถึงไทยเลยคือวันไหน พอเรากรอกไปหมดปุ๊บแล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนสีน้ำเงินตรงนี้ พอเรากดไปแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะให้เราเป็นเงื่อนไขให้เราอ่านอีกทีนึงแล้วก็พร้อมทั้ง กดยืนยันในช่วงสุดท้ายนะครับก็กดไป ต่อมาก็คือประเภทหนังสือเดินทางก็หนังสือเดินทางธรรมดาอยู่แล้ว แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ตแล้วก็ตรงนี้ให้แนบรูปภาพพาสปอร์ตหน้าที่มีรูปภาพของเราก็คือจะมีตัวอย่างอยู่ตรงนี้ โอเคแล้วก็ตรงนี้ถ้า เรามีเด็กนะครับที่มาด้วยกันอายุ0 ถึง 17 ปี ก็สามารถ กรอกพ่วงกันไปได้เลยกับผู้ใหญ่ ก็คือได้เฉพาะเด็กอายุ0 ถึง 17 ปีนะครับที่กรอกพร้อมกับผู้ปกครองได้พอกดปุ่มเพิ่มข้อมูลปุ๊บเนี่ยกรอกเหมือนผู้ใหญ่เป๊ะทุกประการเลย โอเคถ้ากรอกครบแล้วก็กดปุ่มต่อไป หน้านี้แหละที่ให้เราแนบใบรับรองฉีดวัคซีนหรือว่าผลตรวจ RT-PCR แล้วนะครับ อันนี้ ถ้าเราเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ผู้ติดเชื้อโควิดและรักษาหายแล้วภายใน1ปีเนี่ยซึ่งตอนนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วนะถ้ามีก็ใส่ไปแต่เกิดไม่มีก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ส่วนของข้อมูลการฉีดวัคซีนหรือ RT-PCR ถ้าเราฉีดวัคซีนเข็ม1เข็ม2เข็ม3อะไรก็คือมีชื่อวัคซีนให้เลือกตามนี้แต่ถ้าเป็น RT-PCR ก็เลือกนี่ไงเลือกเป็น RT-PCR ตรงนี้ได้เลย พอเราเลือก RT-PCR ปุ๊บ วันที่ฉีดวัคซีนหรือได้รับผลทดสอบ RT-PCR น่าจะดูตามใบตรวจโควิดนั่นแหละว่าเขาระบุอะไรไว้ก็ใส่ไปในนั้นเลย เดี๋ยวออฟลองเลือกเป็น RT-PCR ก่อนนะแล้วเดี๋ยววัคซีนเดี๋ยวค่อยทีหลัง ก็พอเราเลือก RT-PCR ปุ๊บแล้วเราก็ใส่วันไป อย่างสมมุติว่าไปตรวจวันที่28เลยแล้วกัน28เสร็จแล้วเราก็ แนบใบ อันนี้แหละเนี่ยแนบใบรับรองฉีดวัคซีนหรือผล RT-PCR ก็ใส่ไป สังเกตว่าพอเราเลือก RT-PCR ปุ๊บใส่แค่อันเดียวเอ๊ะทำไมมันดูง่ายกว่าเนาะแต่ต้องรีบมาทำตอนก่อนเดินทางเนี่ยไง สรุปนะครับของคนไม่ฉีดวัคซีนก่อนก็คือเลือก ตรงนี้เป็น RT-PCR แล้วก็วันที่ได้รับผลทดสอบ RT-PCR ตามที่ระบุในใบเสร็จแล้วก็แนบรูปไป ตรงนี้นะครับแนบผล RT-PCR ไปตรงนี้แล้วก็คือจบนะ QR code ถ้ามี ซึ่งไม่ได้แนบถ้าไม่ได้แนบคงไม่เป็นไรนะมันเป็นผลตรวจนี่เสร็จแล้วก็โอเคก็คือกดต่อไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ฉีดวัคซีนอันนี้มาต่อกันคนที่ฉีดวัคซีนเข็มที่1ก็เลือกไป อันนี้ก็เลือกไปแล้วนะครับเข็มที่1สมมุติว่าเป็นอันนี้แอสตรา แล้วก็วันที่ เราฉีดวัคซีน ก็เลือกกันไปเสร็จแล้วก็ แนบรูปใบฉีดวัคซีนก็แนบกันไป เสร็จแล้วก็วัคซีนเข็ม2ก็เลือกชื่อไปแล้วก็วันที่ฉีดวัคซีนก็คือตามใบรับรองฉีดวัคซีนของเรา แล้วก็ แนบรูปไปปุ๊บจบแล้วก็ตรงนี้ ยินยอมให้เก็บข้อมูลนี้จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็แล้วแต่เสร็จแล้วก็กดต่อไป แล้วถัดมาคือข้อมูลที่พัก ถ้าเราไม่ได้กักตัวก็คือเราฉีดวัคซีนแล้วหรือคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่ไปตรวจโควิด ไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนเดินทางและมาส่งผลใน Thailand Pass เราก็จะเป็น no quarantine ซึ่งเขาก็จะให้ติ๊ก เราก็จะติ๊กนี่ที่พักในประเทศไทยส่วน Agoda อะไรนี้คือสำหรับคนที่ยอมกักตัว5คืนอันนั้นเราไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่ายังไง อันนั้นสำหรับคนไม่ได้ฉีดวัคซีนและไม่ได้ตรวจโควิดก่อน แล้วมันแนบผลใน Thailand Pass เอาเป็นว่าถ้างงคืออันนี้ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว เราก็เลือกเป็นที่พักในประเทศไทยไป แล้วก็นี่แหละตรงเนี้ยที่ต้องกรอกที่อยู่ในประเทศไทยของเราแล้ว กรอกกันไปแล้วก็ที่อยู่ในต่างประเทศด้วยเบอร์ในต่างประเทศ กรอกที่อยู่ในประเทศไทยแต่ว่าไม่ได้ให้กรอกเบอร์มือถือนะ สงสัยจะเอาจากตรงนี้ข้อมูลติดต่อในกรณีฉุกเฉิน ก็พิมพ์ชื่อคนที่ติดต่อในไทยใครก็ได้ แต่แล้วก็เบอร์มือถือ แต่สังเกตว่าเบอร์มือถือเนี่ยเราต้องพิมพ์ country code ไปด้วย เพราะมันมีตัวบวกอยู่ข้างหน้าอย่างของ Thailand ก็เป็น 66 นะครับ country code แล้วเบอร์ต่างประเทศก็พิมพ์ country code แต่ว่าไม่ต้องใส่บวกเพราะมันมีอยู่แล้ว พอกรอกข้อมูลที่อยู่เบอร์โทรอะไรเสร็จปุ๊บก็กดต่อไป อันนี้คือ step สุดท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้คือประเทศที่ท่านเคยพำนักในช่วง 14 วันก่อนเข้าไทย ก็มันมีเลือกที่เราเลือกมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ถ้ามีมากกว่านั้นก็เพิ่มไป ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะตรงนี้นะ แล้วก็เอกสารเพิ่มเติมถ้ามี คือ เอาไว้แนบว่าใครที่ใบฉีดวัคซีนชื่อนามสกุลไม่ตรงกับพาสปอร์ตอย่างเงี้ย ก็แนบเรื่องของ หลักฐานการเปลี่ยนชื่อนามสกุลไปถ้าชื่อไม่ตรง หรือว่าอื่นๆ ซึ่งก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ส่วนใหญ่ถ้าแนบก็แนบตั๋วเครื่องบินนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้บังคับนะ จริงๆจะไม่แนบอะไรเลยก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ หน้าสุดท้ายเนี่ย ถ้าเป็นของชาวต่างชาติหรือพาสปอร์ตต่างชาติเนี่ย ก็จะเพิ่มส่วนของประกันเข้าไปด้วย ก็คือประกันเราก็คือตรงนี้ก็คือกรอกแค่หมายเลขกรมธรรม์เสร็จแล้วก็ประกันเริ่มต้นวันไหน แล้วก็แนบรูปประกันก็แค่นั้นเอง เสร็จที่เหลือก็เหมือนของคนไทยเลย เสร็จแล้วเราก็กดต่อไปเลย ตรงนี้ก็จะให้ทบทวนข้อมูลก่อนนะครับ ที่เรากรอกมา ถ้าถูกต้องหมดแล้วก็กดบันทึกข้อมูล หลังจากที่กดบันทึกข้อมูลแล้วเนี่ยปัญหาเก่าก็กลับมาอีกแล้วนะครับ api server error นะครับ เป็นมาตั้งแต่เปิดตัวใหม่ๆเลย แล้วก็เวียนเทียนนะครับ ทุกครั้งที่มีการอัปเดตระบบก็จะเป็นอีกแล้ว ไม่รู้ว่าคนอื่นลงแล้วเป็นแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ออฟมาลงตอนที่เนี่ยเพิ่งจะเปิดระบบใหม่ๆเลยนะ เราก็มาลงเลยนะเนี่ย ฉะนั้นถ้าเกิดมันโอเคแล้ว หรือยังไงเดี๋ยวเราก็กลับมาใหม่นะครับ ส่วนสุดท้ายที่ค้างคากันไว้ตั้งแต่แรก รายงานผลตรวจ ATK ก่อนหน้านี้ไม่ได้บอกนะว่าเขาบอกแต่ว่าเป็นการตรวจด้วยความสมัครใจ นี่คือเขาผิดพลาดอะไรหรือเปล่า คือตรวจด้วยความสมัครใจไม่ได้บอกว่าต้องรายงานใดๆ แล้วจะมารายงานจากหน้า Thailand Pass งั้นหรือ พอเรากดไปปุ๊บ ให้กรอกข้อมูลและรหัสที่คุณได้รับหลังจากลงทะเบียน Thailand Pass รหัสผ่าน ก็คงจะเป็น 6 หลักหลังจากที่เราได้ Thailand Pass แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ตอีเมล ซึ่ง ตรวจสอบสถานะคืออะไรนี่ อันนี้คือ มันเป็นหน้าเดียวกับที่ให้เราตรวจสอบเลยว่าเมื่อไหร่จะได้ QR code เนี่ยนะ มันคงจะเป็นการยังไม่เสร็จ หรือไม่ก็เป็นการผิดพลาดที่เพิ่มเมนูนี้ขึ้นมาซะมากกว่า เพราะว่าตามมาตรการเราไม่ได้บอกเลยว่าจะต้องมาตรวจ ATK แล้วมารายงานผล ก็มารอดูกันต่อไปว่าเขาจะปรับเปลี่ยนตรงไหนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ นี่นะครับ สุดท้ายเราก็กดส่งซ้ำอีกหลายรอบก็ยังไม่ได้ ก็ยังจะขึ้น api server error เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวแก้ไขหรือรู้วิธีการหรืออะไรปุ๊บก็เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ตอนที่มันสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นจากเซิร์ฟเวอร์ของนั่นแหละ Thailand Pass เองนั่นแหละ ก็จะมีปัญหาแบบนี้ในวันแรกๆทุกรอบนะครับ ก็เขาคงจะรีบแก้ไขนะครับครับ แล้วก็ใครมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ลงแล้วเป็นยังไงได้ไม่ได้หรือยังไงก็สามารถแชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ อันนี้ออฟมาถ่ายเสริมที่หลังนะครับ หลังจากที่ได้พูดคลิปวิธีการลง Thailand Pass อันใหม่นี้ไปประมาณสัก 2 ชั่วโมงได้ อันนี้ออฟก็ลงให้ของชาวต่างชาตินะครับ ภาษาอังกฤษปรากฏว่า โอเค ผ่านแล้วนะครับ จากที่กลัวว่าจะมี api server error อะไรหรือเปล่า ซึ่งของภาษาไทยตอนนั้น 2 ชั่วโมงที่แล้วก็มันก็เป็น แต่ว่าของอันนี้ไม่ได้เป็น แต่อันนั้นคือ เขาเรียกอะไรอะตอนแรกเนี่ยใช้ Google Chrome เสร็จแล้วก็มันก็เด้งออกมา ก็คือเลือกเป็น non Thai ก็คือของชาวต่างชาติกด ยอมรับข้อตกลงอะไรปุ๊บมันเด้งกลับมาหน้าแรก ให้เลือกเดินทางทางอากาศเดินทางทางบกอะไรพวกนี้ครับก็เลยเปลี่ยนเป็นอื่นๆที่ไม่ใช่ Google Chrome นะครับลองเปลี่ยนเบราว์เซอร์ที่ใช้ลงทะเบียนดู ปรากฏว่าก็ไม่ได้เด้งกลับมาหน้าแรก แล้วก็เราก็ลงทะเบียนไปจนจบขั้นตอนก็ขึ้นตามหน้าจอที่เห็นก็คือได้รหัส 6 หลักมาแล้วเรียบร้อย แถมยังจะมีบังเอิญวันที่อยู่ขวาล่างอีกนะ 29 เมษายนนะครับ ฉะนั้นเป็นการ confirm ว่าตอนนี้คือ 29 เมษายน 2565 เราลง ได้แล้ว ตอนนี้ก็คงจะตรงกับเวลาไทยประมาณ 5:30 ได้ ก็หวังว่าเขาคงจะแก้ระบบให้มัน smooth ได้ตามปกตินะครับ จากที่มี api server error อย่างที่ในคลิปนี้บอก ก็คือเรามาถ่ายเสริมทีหลัง